โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ให้พยานปากโทษนะคันกลางคุกคนละฝั่งเนาะอืมคนละฝั่งเขาคนละฝั่งกดตอนนี้กดแก่นี่เด้อ <laughs> นั่นไงครับพี่น้องนั่นไง <laughs> มันเป็นจังสั้นได้บัดนี้เออช่วยมามัดแล้วสิ่งที่สำคัญเขาจะมาปักป้ายยกแปลง <laughs> แล้วมาปักป้ายถ้ามีปัญหาปุ๊บกันนี่เขาจะมาปักป้ายเลย นะ ที่ดินเป็นของใครกรมป่าไม้ เออให้เข้ามาทำประโยชน์แล้ว เออ นะครับเพราะอะไรมันขาดสิทธิ์ไปแล้วเพราะไม่ได้เข้าร่วมโครงการใดๆทั้งสิ้นทีนี้ก็จะปักป้ายก่อนอันดับแรก แล้วจะมีการสืบการสอบเอาเจ้าของเดิมมาสืบทีนี้ อ่าจะเอาของเจ้าของเดิมมาสอบ ว่าเจ้าของเดิมนี่ขายใคร ฮะ ขายให้ใคร เออเจ้าของเดิมนี่จะปัดออกจากตัวเองอยู่แล้วถ้าโง่ก็รับเอาเอง เออนะครับถ้ารับเอาเองก็ติดคุกตอนแก่แล้วครับตอนเฒ่าเลยทีนี้ตายก็คุก <laughs> ตายก็คุกก็คักแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นไหนเอาดันๆนะครับสี่ร้อยไลค์ นะครับ ถ้าเจ้าของเดิมนี่นะ เออพูดตามเรื่องตามราวตามความจริงมันนี่นะหนึ่ง ที่ตรงนั้นเจ้าของโดนเจ้าของเดิมจะได้รับโทษอะไรหนึ่งคือการยึดที่ เออสองคนใหม่ที่เข้าไปทำประโยชน์คืออะไรจะโดนดำเนินคดี เออคือคนใหม่เข้าไปบุกรุกใช่ไหมนี่แหละครับพี่น้องเอาดันๆสี่ร้อยไลค์ความไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ทีนี้ เออไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแบ่งให้ลูกแต่ละคนแต่ละคนทีนี้ว่าขายให้ใครบ้าง อ่าแบ่งให้ลูกคนไหนคนไหนคนไหน นี่แหละครับความบันเทิงมันกำลังจะมาถึง <laughs> ผมบอกได้เลยครับอืมความบันเทิงกำลังจะมาถึงความมาลัยกำลังจะมาถึง ผมบอกเลยเป็นคดีความนี่นะมันโทษรัฐโทษหลวงนะ เออเอาที่ดินของ อ่าของหลวงนี่มาเป็นของตัวเองนี่นะ อ่าทำผิดกฎทำผิดระเบียบทำผิดกฎหมาย นะครับเข้าไปบุกรุกเข้าไปเท่าทางเข้าไปตัดต้นไม้เอาแทรกเตอร์เข้าไปดันต้นมงต้นไม้โอ้เรียบร้อยครับผมบอกไว้เลยยาก หนัก นะครับคุกคักผมบอกไว้เลย อ่า ว้ายขับใจงั้นกันยังถ่ายคลิปแหม แต่มันมาปึกมันน่ะโอ้ยชีวิตเอ้ย อยากอ้างว่ามีเงินมีทองว่าไปซื้อขีดดินขีดดอนติดทางดงทางดำ <laughs> เออนะ จ่ายเงินกับถ่ายคลิปกันมานี่เออนับเงินจัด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 ได้ให้กันมานี่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาแต่มาประปึกมาหนาฮู้จักอยู่บอกกฎหมายนั่นนะฮะ นะครับมันเป็นแบบนั้นไง <laughs> โอ้ยตายตายนะครับเนาะ เออนะครับนะ เออที่บอกบ่บอกก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะพูดยังไงก็แล้วแต่แล้ว <laughs> อ่า นะครับนะ เราก็รอดูรอลุ้นครับพี่น้องรอดูรอลุ้นเอาดันๆนะครับสี่ร้อยไลค์ อ่านะครับเนาะ นางโดนยึดที่รอลงอาญาบอกเสียค่าปรับใครบอกทำอะไรไม่ได้ เอออย่างงงค่ะ แต่ว่า มันก็เป็นคดีแรกใช่ไหมล่ะ อ่าเป็นคดีแรกนะครับนะ ไม่เคยทำความผิดมาก่อน ถ้าตอนนี้รอลงอาญาแล้วมันมีการกระทำความผิด นะครับเนาะมาเยาะเย้ยนะครับมาถากถางหน่วยพยัคฆภูมิในการทำงาน ว่ามันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรมันไม่ได้นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งทำให้เขาโมโหยิ่งทำให้เขาหมั่นไส้ นะครับมาท้าทาย นี่ ค่าปรับหมื่นหนึ่งก็ไม่ใช่เงินกูค่าเสียหายก็ไม่ใช่เงินกู เอฟ ซี จ่ายให้กูด้วย อืม เห็นไหมไหลเห็นไหมไหลนะกูไม่ได้เสียอะไรสักบาทเลย เออมีแต่ เอฟ ซี จ่ายให้กูทั้งนั้น เห็นไหมล่ะกูไม่ได้เสียอะไรสักบาทแล้วไม่เหมือนมึงใครจะช่วยมึงล่ะ นะ อืมแม่นอกไส้มึงเลยจะช่วยมึง แม่นอกไส้มึงเราจะมาติดคุกให้มึงนั่นน่ะนะ เออมึงกี่คดีแล้วมึงสามคดีแล้วกับกูถ้ามึงโดนคดีป่าไม้เข้าไปอีกนี่นะมึงโดนแน่มึงหนักแน่ <laughs> เออเอารู้แล้วครับพี่น้องเนี่ย <laughs> ชีวิต โอ้ยตาใสนะครับ <laughs> อ่านะเป็นแบบนั้นไหน น้ำถูกกันบันนี้ซัวกันไปซื้อกี่ดินนะซื้ออย่างซื้อของหลวงโอ้แต่มาปึกมาหนานะครับไปถ่ายคลิปไปลง <laughs> เอาสมองตัวไหนคืดกูถามก่อนฮะ แต่ละตัวนี่ ฮะ โอ้ยเจ้าของเจ้าของทั้งนั้นนะครับไปท้าทายเขาอีกมันนี่ เห็นไหมครับอย่างที่แปลงหนึ่งก็ไปท้าทายเขา อืม นี่หยุดได้หยุดซะเลิกได้เลิกซะนะ เอออย่าหาว่าไม่เตือนนะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะเออนะพวกมึงรู้ไหมว่าที่ของกูนี่นะเจ้าหน้าที่อนุญาตให้กูเข้าไปทำประโยชน์แล้วนะเอกสารแต่ละฉบับฉบับให้ใครบ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะเจ้าหน้าที่แล้วก็กูด้วยนี่ของกูอยู่ในตู้ <laughs> ว่าโอ้มึงอยู่ในตู้บอกบักไหนอนุญาตมึงกูถามมึงก่อนแต่เขาอนุญาตมึงมึงเข้าคุกฮะ เนาะนี่แหละเนาะชีวิต <laughs> เออโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> มันก็เสียที่ไปไงบริษัทของเราทุเรียนน้อยก็เสียแล้วเนาะ เจ้าของเดิมน่ะนะเขายังไง ได้รับโทษคืออะไรเขายึดแปลงไงยึดที่ เออแต่ว่าหน่วยพยัคฆภูมิน่ะ นะเขาไม่อยากเอาเจ้าของเดิมพี่น้อง เอฟ ซี แต่ก็มีการลงโทษคือการยึดที่ นะครับ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะแม่นคักเนาะจะแบบปึกแม่นหนา นี่นะคะ เออปรับหน้าดินค่ะไถพรวนครั้งที่หนึ่งไถพรวนครั้งที่สองค่ะโอ้ยนะคะ ฝนตกมาพอดีค่ะ โอ้ยนะคะ เราก็ไปซื้อพันหญ้าด้วยกันค่ะนะเออเราก็มีวัวสองตัวค่ะช่างสองก็มีควายค่ะ <laughs> เออนะ สามารถก็สเอ่อช่างสองก็สามารถมาตัดหญ้าได้เลยค่ะ ไม่ให้ควายกินค่ะแล้วก็เพื่อนกันค่ะ อืมเราก็ทำด้วยกันมาค่ะ นะอืมมาตัดหญ้าได้เลยค่ะ <laughs> เป็นจังไดบัดนี้ เป็นจังไดบัดนี้ฮะ นะฮะ เออมันไม่ไปซื้อแปลงเองเด้บัดนั้นนะบ่ได้ไปซื้อแปลงเองเด้อค่ะเด้อนะ <laughs> อ่า นะครับ วันนั้นใครที่ลงไปชี้แปลงนะครับ ในแปลงที่สองคืออะไรครับบักสอง <laughs> หน่วยพยัคฆภูมิก็ลงไปอ้าวชี้จุดครับ จางจัดจัดไปเลยแจนั่นแจนี่บัดนี้เออนะ เข้ามาทำประโยชน์จริงไหมนี่เออเห็นไหมร่องรอยมีร่องมีนั่นเออปลูกหญ้าใช่ไหมครับ อ่าคุณทำจริงใช่ไหมครับ อ่ามันเป็นที่ผมครับ อ่าแม่ผมยกให้ผมครับ <laughs> คุณบุญลือแม่นกแลสวัสดีครับ รู้ข่าวอีหยอก อยากไปบวชแล้วเหรอช่างตั้มไม่รู้แล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อะไรโดนยึดไปแล้ว สมุดอะไรใบเขียวแอบไปใช้งานหรือเปล่าฮะ สมุดเขียวจังไรนะครับ พี่โรจน์สวัสดีครับ สมุดเขียวมาจะใส่อีก สมุดเขียวนะเกษตรเกษตรพูนเกษตรอำเภอเขาออกให้ มันไม่ได้เกี่ยวกับสมุดเขียว เข้าใจเราบอกอัน